ผลกระทบของความสุข ถ้าวันนี้คุณมีความสุขแปลว่าใจของคุณมีความสุขแล้วฮะ เมื่อใจมีความสุขกาย ร่างกายของเราฮะเขาก็จะหลั่งสารดีๆออกมาเพื่อบำบัดเพื่อดูแลเพื่อช่วยเหลือหรือซ่อมแซมนะส่วนที่สึกหรอของร่างกายทั้งหมดของเราที่เราใช้ในแต่ละวัน เมื่อใจสุขเมื่อกายสุข การแสดงออกของคุณก็จะเป็นไปด้วยความสุขฮะ วันนี้ถ้าเรามีความสุขเราอยากจะแบ่งปันเราอยากจะส่งความสุขของเราไปสู่ผู้คนที่พบเจอเราผู้คนที่เห็นเราสัมผัสกับเราเขาจะได้รับความสุขที่เราแบ่งปันออกไปนะหรือเราส่งออกไปฮะ เพราะวันนี้ฮะความสุข เขาเป็นคลื่นพลังงานนะ เป็นคลื่นความถี่สูง เมื่อใจสุขกายสุขการแสดงออกของคุณสุข มันจะนำไปสู่ความคิดที่มีความสุขคำพูดที่มีความสุข และการลงมือทำในเรื่องต่างๆที่มีความสุข สิ่งเหล่านี้จะนำไป ทำให้เกิดผลกระทบกับคุณ คนเดียวเลยนะ ผลกระทบกับคุณคนเดียว ในเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภการเงินความโชคดีต่างๆเรื่องดีๆต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้เองก็ชอบความสุขชอบคลื่นพลังงานที่สูง เมื่อคุณแผ่ความสุขออกไป คุณจะได้รับความสุขกลับมา แน่นอนฮะ ไม่ว่าคนดีๆไม่ว่างานดีๆไม่ว่าโอกาสดีๆไม่ว่าสถานการณ์ดีๆต่างๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณเพราะคุณเป็น ผู้ก่อ กำเนิดแหล่งความสุข ใครก็ตามที่มีความสุข สิ่งเหล่านี้จะวิ่งเข้ามาหาคุณ แน่นอนฮะ ขอบคุณที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุข มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ